สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา โกง แอดพ็อกเก็ตครับ ที่การง่ายๆนะครับ ก็คือนี่ครับ แต้ม การสะสมกิจกรรม เพื่อรับแต้มฟรี แล้วก็ กด เช็คอินไป แล้วก็กดออก ก็กดเข้าไปใหม่ แล้วมันก็จะมีมาเหมือนเดิม แล้วก็กดอีก ก็กดออก แล้วเข้าไปใหม่ แล้วมันก็ขึ้นมาอีก แล้วก็กดออก แล้วเข้าไปใหม่ เข้าอีก เราก็กดออก เข้าไปใหม่ ดูครับแต้มผม ประมาณเจ็ดพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ผมจะทำให้ดูใหม่ กดเข้าไป แล้วกดเช็คอินอีก แล้วก็เป็นหกสิบแปด เป็นไงครับ โกงแบบง่ายๆ ต้องซีเรียส ฝาก ติดตามฝาก subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ